สวัสดีครับพี่น้อง ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านดงเปือยนะครับ บ้านดงเปือย ตำบลคูซอด อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ อึ๊บ มื้อนี้เล่นอยู่กลางทุ่งนานะครับพี่น้องครับ นี่ต่อเฟือง เวทีเราตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลยวันนี้ ตอนนี้กำลังทดสอบระบบไฟระบบจอนะครับ ทางด้านเวทีเรา สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้ อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วพี่น้องค่ำมานะครับ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะครับผม เรากำลังจะเดินออกไปหาซื้ออะไรกิน เพราะว่าดึกๆผมบ่ออกมานะครับ อากาศมันหนาวนะครับ กะทิอร่อยดี เอ็มร้อยห้าสิบ ผู้สนับสนุนหลักสาวน้อยฤดูกาลนี้ครับ ครับผม บัตรหน้างานนะครับพี่น้อง ร้อยยี่สิบ
ใบใหญ่เดี๋ยวคือบอกเอาน่าเรามาสิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หัวไหนคือ
<coughs>
มันอีกโดนบ่
แม่นเพิ่นจองไว้เบิดแล้วบ่
บ่จองมึงกูจอง
บ่
อันใกล้สุกไปเนี่ย
คุณแม่ปิยพรเพิ่นสิมาซื้อมันปิ้งครับพี่น้อง
หัวจักบาทเนี่ย แค่ว่าแค่บ่ได้ว่าหนูสิเอาสองหัวนี่
เอาสองหัวนี่เนาะสามสิบบาท
จักบาท ตาม เดี๋ยวคนสิมาเอา
บ่ทันได้สุกบ่
บ่ เขาอยากขายของเขา หัวนี่สิบบาทที่กันบ่
จ้ะ
เอาเอาเมื่อที่เลยเสร็จสามหัวสี่สิบบาท จ้ะ
ถ่ายรูปไว้ยังครับ
บ่กลับมาถ่ายกันเลยแหละกับแม่ ในคลิปเป็นพยานหลักฐานก็ได้บ่ต้องถ่ายรูป ยิ่งกว่าถ่ายรูป
ฮะ ผมก็บ่รู้สิกินหยังมัน
ซื้อเนื้อปิ้ง
มันบ่ทันได้หิวปานใดอยู่ เพราะว่ากินหว่างบ่ายสาม
แล้ว
<coughs> ช่วงนี้ก็สิไอจักหน่อยครับพี่น้องครับ ไอบ่เซาไอมาเป็นเดือนแล้วล่ะพี่น้อง อากาศเย็นเย็นแล้วก็เจอฝุ่นหน้าเวทีแหน่นะครับ มันก็เลยแบบบ่เซาจักเที่ย
เปียกเปียกร้านไหนร้านประจำเฮาว่าแม่จำบ่ได้ร้านนี้อยู่บ่แม่นร้านนี้อยู่บ่
อัน อันนี้ร้านเราซื้อเนื้อประจำ
บ่ถ้าร้านนั้นก็แซ่บร้านประจำเออแบบฮ้อนๆมีบ่ค่ะ
มื้ออื่นนะครับพี่น้อง มื้ออื่นเราเล่นอยู่อุบลราชธานี อำเภออิหยังเกาะ
ฮะ
อำ
อำเภอเมืองเด้นี่
บ่ อั่น มื้ออื่นแหม วง วง วงอิหยังน้อ อุบลแหม อำเภออิหยังน้อ วง วง
จักแม่ลืมแล้วคิวงานเอาข้าวจี่นำบ่เปียก
ซื้อไปไว้ก็ได้ครับ
เอาจักก้อน
จัก สี่
สี่ก้อนเลยบ่เออข้าวจี่เอา
แม่นตั่ว เพราะว่าจักหน่อยแล้วก็
พูด
ดึกดึกอีก มีแต่แม่เดะล่ะกิน
เอ้ยแม่กินก้อนเดียวเลยเอาข้าวจี่สี่ก้อนค่ะ
หน้างานก็สิติดถนนนะครับพี่น้องครับ เป็นถนนลาดยางเล็กเล็กนะครับ แล่นเข้าหมู่บ้าน ส่วนงานนี่ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับพี่น้องครับ ใกล้ใกล้กับบ้านเจ้าภาพเพิ่นว่า บรรยากาศหน้างานประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ หนึ่งทุ่มนะครับ
ธรรมดา
คนก็สิแบบกำลังอาบน้ำกินข้าวนะครับผม อีกจักหน่อยพู้นล่ะพี่น้อง สองสามทุ่มนะครับเพิ่นจั่งสิออกมา มาฟังลำโต้ลมหนาวครับพี่น้องครับ แก้วหน้าม้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฤดูกาลนี้นะครับ
ตื่นเดี๋ยวนั่งเด็กจ้ะ
ลำเรื่องแก้วหน้าม้า
เอาแต่ตื่น
<laughs> นางเอกสาม ผมยังคิดบ่ออกอยู่จักสิซื้อหยังไปกินเดี๋ยวนี้
เอา
ผมบ่หิว
นี่ล่ะซื้อไปไว้กินจบปิ้งหมูปิ้งเนื้อข้าวจี่จบ
สไลเดอร์ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ สไลเดอร์หน้างานแล้วก็เด้งดึ๋ง หรือว่าสปริงบอร์ดนะครับ พาลูกพาเต้าเด็กน้อยลูกเล็กเด็กแดงมาเล่นนะครับพี่น้อง
บ้านแน่นอน คุณพี่น้องกำลังลังมากผมไปทายผมเห็นบ่ ผมเอาน้ำหยังอยู่บ่นี่
ฮะ
ผมเอาน้ำหยังบ่นี่ เอาน้ำกับข้าวสั่ง
เอาโอวัลตินแก้วหนึ่งครับ
โกโก้วันติ่มกันคือกันตัว
โอ้ บ่เดะ คนละอย่างเดะ โอวัลตินจะออกหวานหวาน พี่น้องกำลังออกมาจากในบ้านนะครับผม ไผมาเบิ่งหมอลำอยู่ดึกดึกแหน่ก็อย่าลืมครับพี่น้องเตรียม ผ้าห่มเสื้อกันหนาวมาดีดีครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะ แฮ่ง แฮ่งดึกแฮ่งเย็นนะครับ หมอลำก็หนาวนะครับ อยู่เทิงเวที ห่าลางมื้อก็หนาวจนสั่นพู้นล่ะครับ ได้ข้าวจี่กับปิ้งเนื้อ มื้อนี้ทีมแดนเซอร์เราก็สิย่างไกลจักหน่อยนะครับผม รถบัสบ่ได้จอดอยู่หลังร้านนะครับพี่น้อง รถบัสจอดอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ศาลากลางบ้านนะครับ นี่คือถนนหน้างานนะครับพี่น้อง แล่นมาก็สิเห็นเลยนะครับ เห็นเวที พู้นรถบัสจอดอยู่ฝั่งทางพู้นนะครับ อยู่ศาลากลางบ้าน ย่างประมาณครึ่งโลนี่แหละพี่น้อง ไกลแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่สามารถลงได้เนาะ บางเทื่อแบบรถบัสมันบ่คือรถหกล้อ ลงไร่นาแล้วมันขึ้นยากนะครับ ทางชันชันสูงสูงแหน่ เอาละครับผมบรรยากาศหน้างานประมาณนี้ครับตอนนี้ครับ ที่บ้านดงเปือย ตำบลคูซอด อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ อย่าลืมมาเที่ยวมาชมงานกันครับพี่น้องคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้นะในรูปแบบสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ครับ มารับชมผลงานการแสดงว่าสิเป็นจั่งใดสิม่วนเร้าใจขนาดใด เชิญมามื้อแลงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม